ติดตาม สามหกห้า Breaking News ช่วงเวลา สิบนาฬิกาครับ นายชวนนท์ อินทรโกมารสุตครับ โฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยครับออกมาแถลงการว่าการเดินสายพูดคุยกับฝ่ายต่างๆของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นการสร้างภาพเพื่อเรียกคะแนนความนิยมนั้นทางพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้สนใจการออกมาวิพากษ์วิจารณ์แถลงดังกล่าวนะครับเพราะทางพรรคเพื่อไทยหากินอยู่บนความขัดแย้งของประเทศซึ่งนายอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์มีความตั้งใจจริงที่จะหาทางออกให้กับประเทศซึ่งขณะในวันนี้นะครับนายอภิสิทธิ์มีกำหนดการเข้าพบกับพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่กองบัญชาการกองทัพไทยครับ นายพฤกษ์พฤกษ์สุนันท์นะครับหรือลุงยิ้มตาสว่างแนวร่วมคนเสื้อแดงอิสระได้โพสต์ภาพจดหมายไว้อาลัยไม้หนึ่งกกุนทีหรือนายกมลดวงผาสุขโดยจดหมายดังกล่าวเป็นการเขียนขึ้นด้วยมือและมีการลงชื่อท้ายจดหมายนะครับว่ามาจากนายวุฒิพงศ์กฎจธรรมกุลหรือโกตี๋แกนนำเสื้อแดงปทุมธานีโดยในข้อความในจดหมายระบุเขียนที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนครับโดยมีเนื้อความบางตอนระบุว่าต่อไปนี้องค์กรการต่อสู้ของประชาชนต้องขาดมันสมองที่ดีเลิศไปแล้ว หน่วยจรยุทธ์ทั้งบนดินใต้ดินมีความที่มีอุดมการณ์แนวทางการต่อสู้ของกลุ่มเรายังคงอยู่และมุ่งมั่นต่อไปตายสิบเกิดแสนนี่คือคำพูดที่บอกกันจะต้องเป็นจริงยุทธการไผ่แดงร้อยกอยังคงมีความมุ่งมั่นมัดรวมเพื่อทลายกำแพงอำมาตย์ครับ กองกำลังติดอาวุธที่สนับสนุนรัสเซียในเมืองสลาฟแยงของยูเครนแถลงข่าวว่าพวกเขาจับกุมผู้สังเกตการณ์ด้านการทหารชาวยุโรป สิบสอง คนจากองค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปหรือ โอ เอส ซี อี โดยทีมสังเกตการณ์ด้านการทหารที่ถูกนำตัวมาแถลงข่าวนั้นมี แปด คนที่ถูกนำตัวมาแสดงต่อสื่อมวลชนนะครับส่วนอีก สี่ คนที่เหลือถูกควบคุมตัวไว้ในสถานที่ซึ่งไม่เป็นที่เปิดเผยหลังจากกบฏยูเครนจับตัวพวกเขาไว้เป็นเชลยสงครามตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ติดตาม สามหกห้า Breaking News อีกครั้งในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับ